Oh no, don't throw out my Legos. What?
สวัสดีครับสำหรับการ เรียน รู้ในชุด Simple and Power Machine วันนี้นะครับ เดี๋ยว วันนี้เราจะมาในโมเดลของตัว เฟืองบังคับทิศทางแล้วก็แกนบังคับทิศทางนะครับ อยู่ในหัวข้อของเครื่องกลเบื้องต้นนะครับ ในโมเดลนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ น้องๆเนี่ยต่อโมเดล ในเล่มที่สามเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้เรา เปิดไป ในโมเดลที่เป็น ไอ หนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะให้มา ทำสำหรับตัวแบบฝึกหัดที่เป็นตัว Student Worksheet นะครับ ซึ่ง Student Worksheet ก็จะมีหนึ่งโมเดลก็คือ ไอ หนึ่ง นะครับ ให้ประกอบโมเดลขึ้นมานะครับ แล้วก็ทดลองนะครับ แล้วก็บันทึกผลนะครับ ทดลองลงไปในแบบฝึกหัดอันนี้นะครับ ซึ่งในหลักการของตัว เฟืองบังคับทิศทางแล้วก็แกนบังคับทิศทางตัวนี้นะครับ มีหน้าที่ทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอธิบายให้ฟังสำหรับ ตัวเฟืองบังคับทิศทางนะครับ หรือว่าแกนบังคับทิศทางเนี่ยเป็นเครื่องกลที่ประกอบไปด้วยเฟืองนะครับ กับแกนบังคับทิศทาง นะครับ ที่จะเคลื่อนที่ไปตามการหมุนของเฟืองนะครับ เมื่อเฟืองเคลื่อนที่ไปในทิศทางหนึ่งนะครับ แกนบังคับทิศทางเนี่ยก็จะ ยกขึ้นนะครับ ถูกยกขึ้นผ่าน ฟันฟันเกียร์หรือว่าเฟืองเกียร์นะครับ เสร็จแล้วก็จะตกลงมาในร่องของฟันหรือเฟืองเกียร์นะครับ ใน เฟืองถัดไปนะครับ ซึ่งแกนบังคับทิศทางดังกล่าวตัวนี้นะครับ จะทำหน้าที่นะครับ เป็นตัวห้ามไม่ให้เฟืองเนี่ย เคลื่อนที่ย้อนกลับไปในทิศทางตรงข้ามนะครับ ซึ่งเฟืองบังคับทิศทางก็จะมีประโยชน์ในการใช้งานเพื่อบังคับทิศทางให้กับเครื่องกลใดๆก็ได้นะครับ ที่เราจะใช้ หรือว่าบังคับทิศทางให้เครื่องกลตัวนั้นหมุนไปได้ในทิศทางเดียวนั่นเองนะครับ ครับหลังจากที่น้องๆได้เรียนรู้เรื่องเฟืองบังคับทิศทางแล้วก็แกนบังคับทิศทางไปแล้วนะครับ เราจะมีกิจกรรมที่ เอาประโยชน์นะครับของเฟืองบังคับทิศทางและแกนบังคับทิศทางมาใช้นะครับ ในกิจกรรมนี้เราจะให้น้องๆต่อโมเดลที่เป็น เอ แปด นะครับกับโมเดล บี แปด นะครับ ประกอบมาแล้วก็จะได้ตัวนี้นะครับ ชื่อกิจกรรมว่า Windmill นะครับ ซึ่งในการทดลองนะครับ น้องๆจะต้องใช้ตัว พัดลมนะครับ ในที่มีอยู่ที่บ้านของน้องๆนะครับ ตั้งพัดลมนะครับ ห่างจากโมเดลในระยะประมาณ สอง เมตรด้วยกันนะครับ แล้วก็เอาตัวพัดลมนะครับ เป่าเข้ามาเพื่อทำให้ใบพัดหมุนนะครับ เพื่อที่จะทำการยกน้ำตัวตุ้มน้ำหนักตรงนี้นะครับ จากพื้นนะครับขึ้นมานะครับ โดยที่การยกนะครับจะมีตัวตัวนี้นะครับที่เป็น แกนบังคับทิศทางนะครับ ที่จะบังคับคอยให้เฟืองนะครับ ไม่ถูกหมุนย้อนกลับนะครับ เมื่อน้ำหนักยกขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่มีการล็อกนะครับ เวลาที่ น้ำหนักถูกยกขึ้นนะครับ มันจะ ถูกดึงลงด้วยน้ำหนักของตัวตุ้มน้ำหนักตัวนี้นะครับ แต่เมื่อเมื่อมีการ เป่าลมหรือพัดลมขึ้นมานะครับ แล้ว ตัวล็อกทิศทางตัวนี้นะครับ ก็จะบังคับให้ แกนเฟืองของของเราตรงนี้นะครับ หมุนไปได้ในทิศทางเดียว โดยที่จะให้น้องๆนะครับทำการทดลองนะครับ ตามใบงานนี้นะครับ การทดลองแรกนะครับ ให้น้องๆนะครับ ทดลองโดยการใช้สองใบพัดนะครับ ก็ให้บันทึกผลการใช้สองใบพัดนะครับ จะทำให้ยกน้ำหนักมาได้ช้าหรือเร็วหรือว่าปานกลางนะครับก่อนที่น้องจะทดลองให้น้องๆเดาผลการทดลองก่อนนะครับ ทั้งในรูปแบบของสองใบพัดสามใบพัดแล้วก็สี่ใบพัด นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอน้องๆเดาเสร็จแล้วก็ทดลองเพิ่มใบพัดเข้าไปนะครับ แล้วก็บันทึกผลการทดลองนะครับ ตามหลังมาอีกทีหนึ่งว่าตรงกับผลที่น้องๆเดาไว้ตอนแรกหรือเปล่า สำหรับในการทดลองข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นการ ทดลองนะครับในรูปแบบของ ตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นตัว แกนบังคับทิศทางตัวนี้นะครับ กับเฟืองบังคับทิศทาง นะครับ ซึ่งในรูปแบบที่หนึ่งนะครับ จะให้น้องๆใช้ลมเข้ามานะครับ แล้วก็ ให้ แกนบังคับทิศทางนะครับ อยู่ในทิศทางตามภาพนะครับ ในรูปที่หนึ่งแล้วก็ใน ขั้นตอนของในรูปที่สองกับรูปที่สามนะครับ ก็จะไม่ใช้ลม แล้วก็ให้เราเซตแกนบังคับทิศทางนะครับ ตามภาพเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วนะครับ ให้น้องๆทำการ เดาก่อนก่อนที่จะทดลองนะครับ แล้วก็บันทึกผลนะครับ โดยเลือกสามคำนี้นะครับ มาใส่ลงในช่องบันทึกผลการทดลอง ก็การทดลองก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับน้องๆหลังจากที่ได้ทำการทดลองไปแล้วนะครับ ผลการทดลองของน้องๆหลังจากทดลองเสร็จแล้ว ให้ผลตรงกับตอนที่น้องๆเดาการทดลองไว้หรือเปล่า แล้วก็หวังว่าน้องๆจะสนุกกับการทดลองแบบนี้ แล้วก็ สำหรับในเรื่องของบทเรียนถัดไปนะครับ เราจะมาสอนน้องๆเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Oh no, don't throw out my Legos.
gammaco ประเทศไทยจำกัด
What if I